สุพรี
ครับผม สวัสดีครับ อาจารย์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สิเริ่มเลยบ่หรือจังได๋
ก็ไปเรื่อยๆ ครับ
กินข้าวกินน้ำก่อนที่บอก
ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน
บอกเพิ่นก่อน ให้อาจารย์บอกน้องต้าเอิ้นน้องต้ามากินข้าวกินน้ำ
ครับ ครับผม
แล้วเฮาก็สิให้เพิ่นเว้าความฝันก่อนบ่ หรือว่า
เอาความฝันก่อนครับ ผม
เอาความฝันก่อนเนาะ
ครับ
เอาความฝันก่อน
บ่แม่นความฝัน เพิ่นฝันล่าสุดที่เพิ่นให้เลขไปเด้
อ๋อ
แต่ว่า
เพิ่นนี่แหละ
เด็ดเสียบแท่ง เสียบแท่งเลยบ่
เออ ได้เสียบ เออ เสียบแท่งบ่จะได้แท่ง
โอ้ แท่งเสียบบ่ หรือจะได้เนี่ย
เสียบแท่ง เสียบแท่ง
เพราะว่าบ่ทันได้เว้าเนาะ
แท่งเสียบ
เลยบ่ค่อยฮู้ตัวใด
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องผมบ่าวที่เด้อนะครับ แล้วก็บ่าวส่วยศรีสะเกษ มาสากุมหมู่
ไปเฮ็ดหยังจังซ่าเลยครับ
ไปย้อนไปเบิกเงินธนาคารนี่แหละ
ตาเอ้ย มากินข้าวกินน้ำเด้อ เพราะว่าแม่หาข้าวหาน้ำมาให้กินล่ะ มื้อนี้ก็สิมาตำลาว
ครับ
มาเบิ่งอีก มันสิคือเก่าบ่
ครับ
<coughs> จังได๋มาถามใหม่
อ่ะ มากินเด้อ มาอยู่มากิน
ตายก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดดอก เอาซ้ำนี่ก็พอละ
ก็บอกว่าเป็นให้แต่เลขมันแม่นๆ ก็เอา
แม่น
ครับ
เอากินข้าวกินน้ำตาย
อ่ะ อาจารย์ยก
พ่อกับแม่หามา
ท่านผู้ชม อันนี้คือคุณหนูนะครับ คุณหนูจากราศีสไลย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอนมาให้ผมนะครับ เอามาให้เป็นค่าครู
ค่าครูอาจารย์
นะครับ เพราะว่าอาจารย์ต้องมีครู มีค่าค่ายค่าครูเพิ่นว่าน่ะนะ
มันสิแม่น
เออ มันจังสิแม่น เพราะว่าเฮาลองแล้ว มันบ่มีค่าค่ายนี่ มัน
บ่แม่น
บ่แม่น
สวยๆ
ก็เลยขอกับ FC บางส่วนนะครับ คุณแววจากสระบุรีนี่ก็ผ่านไปที่อาจารย์เลย แต่คุณหนูนี่ผ่านมาหาแอด แอดก็เลยไปเบิกธนาคารมีปัญหาหน่อยนึง
วันละ 500
ธนาคารมันบ่ซ่อมตู้จักเทื่อ นะครับ ก็เลยซ่านะครับ ซ่าจักหน่อยนึง ฝนฟ้าก็ย่านฝนฟ้านะครับ
ฝนก็สิตกบัดเทื่อนี้
ก็สิได้มอบค่ายค่าครูค่าค่ายมอบค่ายให้อาจารย์เด้อ
ครับ
ตาเอ้ย มื้อนี้นะครับ
เด้อหมอตาเอ้ย มีมาเด้อ
บ่าวที่ บ่าวเชียงคาน คนสุรินทร์ และก็น้องเพชร ได้มาสิมาขอเพื่อนบ้าน
ครับ ครับ
ในวันจันทร์ที่ 31 มื้ออื่น
ครับผม
ครูค่ายก็วางให้เรียบร้อย
ครับ
เลขที่ได้มาก็ขอให้เข้าคือสู่งวดเด้อ ปังๆ คือสู่งวดนะครับ อาจารย์ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
ครับผม
เพื่อนบ้านด้วย เลขไทยด้วยไหม
ไม่ ไม่ อันนี้เอาเฉพาะเพื่อนบ้านนะครับ
เลือกไทยเพิ่นให้มาแล้ว เดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
มันบ่แม่น มันอีกตัวหนึ่ง นี่
นี่ตัวใหม่
เออ ตัวใหม่ เพิ่นกิน เพิ่นมาบ่ครับอาจารย์
เออ
เพิ่นเข้ามาแล้วบ่
กินน้ำแล้ว
กำลังกินข้าวกินน้ำบ่
ข้าวกินน้ำ มาหยาดน้ำ
ครับ เอาหยาดน้ำให้เพิ่น
แอดก็เลยบ่ได้สมทบเนาะ มาช้าจักหน่อยหนึ่ง
ครับ
สวัสดีครับ คุณสุดใจนะครับ สป. สมุทรปราการ
โอ้ เอฟซีจากสมุทรปราการเลยบ่
แล้ว ธรรมดา
โอ้ คือไกลแท้ ของผมคือเอฟซีจากไสน้อนี่เนาะ
เอา ความฝันก่อน
ความฝันที่หลังจากอาจารย์ฝันว่าน้องต้าขี่รถมาหาอยู่บริเวณนี้แหละ
ครับ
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 นะครับ แล้วก็พยายามสิอวยดากรถให้อาจารย์เบิ่งทะเบียนหรืออิหยังบ่ฮู้ละเจตนา
ครับ
ที่มื้อนั้นอาจารย์ฝันแล้วก็เห็นเลขทะเบียนของน้องต้าที่ขี่รถมาหาอาจารย์
ครับ
คือทะเบียนรถคือ 1171
ครับ
ได้เลขสี่ตัว
เลขสี่ตัวทะเบียนรถ อาจารย์บอก โอ้ เลขบ่งามบ่มัก สนี่มื้อคืน
ครับ
อาจารย์ฝัน
ครับ
อ๋อ
ฝันว่าจังได๋ เว้าสู่เอฟซีฟังหน่อยครับ
ฝันว่าก็ยังย่างลงมาท่งมาท่าล่ะ ยังมั่งสี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ย่างมาไป เขาเจ้าก็มาสามสี่คนเนาะ
ครับ
ย่างเป็นแถวมา
ครับ
บาดจังได๋มาเว้ากวนผมนะ ผมก็อดมาสั่นเด้ อดคักอดเนี่ยบาดนี้ นับแล้วนับอีก
ไอ้คนสี่ห้าคนนั่นบ่
คนสี่ห้าคนมากวนนะ บาดนี้มากวนมันอดแล้วอดอีก โอ้ อดบ่ไหวเลยอะ ก็เลยมีดจับสองมือเลย แทงใส่ ยังลุกขึ้นมาอีกอยู่ มีดก็ยังคาเจเดเจเดอยู่
ครับ
แล่นเข้าไปเที่ยวสามก็ถอดออกมาแทงใส่อีกว่ะ
เออ
โอ้
ว่ามันตายคักแล้ว สะดุ้งขึ้นมานอนบ่หลับเลยมื้อนี้
เออ
นอนเป็นชั่วโมง
เออ
ขึ้นมานั่งอยู่
ครับ
โอ้ แทงตายอีหลี
ตายบ่ฮะนี่
มันสิเหลือบ่
มันสิเหลือ มีด
มีดนี่เจเดเจเดมาเลย แล่นมาหาข่อยนั่น
เออ
จังซี่เลยเสียบมีดมาเลย มีดยาวขนาดนี้ เสียบทั้งสองข้าง
เออ แม่นเนาะ
มีดสองข้างเป็น 11
มีดสองข้างก็ 11 เลย
บาดนี้ก็ถอดออกมานำเขาอีก
ถือสองมือเนาะ
เลยสะดุ้งตื่นขึ้น โอ้ย ฝันเป็นตาย้านแท้ว่ะ
11 ที
ปล่อย 11 อยู่แล้ว
ความฝันน่ะ
แม่น
นั่นล่ะผมเลยว่า
อยู่แล้วดิ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว แสดงว่าเลขที่ให้อยู่แล้ว
ก็นอนบ่หลับเลยในที่
บ่
จนว่าแจ้งโคโล
แจ้งโคโลเลย
แจ้งโคโลได้ยันนะ
หลังไอ้นี่คือหลังจากที่ปล่อยเลข 1171
ครับ นั่นแหละ
แล้วมาฝัน
ครับ นั่นแหละ ยังว่าผมปล่อยตัวนี้ไปล่ะ ผมก็เลยมาฝัน แต่ว่ามาเบิ่งอีกเที่ยวนี่ว่ามันคือเก่าบ่นะ
อ๋อ อันนี้คือเป็นความฝัน
ครับ
ที่หลังจากที่ปล่อยตัวเลขไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
นะครับ แม่น เฮาสิมาเว้าเลขรัฐบาลไทยก่อน
แม่น
ก่อนที่เฮาสิเอาลาวเนาะ ครับ นะครับ
ครับ
ก็คือชี้แจงท่านผู้ชมว่า อาจารย์นี่ ตัวล่างนี่บ่เกี่ยวเด้อครับท่านผู้ชม แม่นบ่ฮะ เออ อ๋อ ไอ้นี่ไป
อันนั้นต่างหาก
เป็นเลขไอ้อิหยังก็
กกอก
ไปกกอกนะครับ กกอกเนาะนะครับ ลมก็แฮงนะครับ ไอ้อาจารย์ชุดนี้รัฐบาลไทยอาจารย์นี่สิปล่อยอยู่สามชุดเลย นี่แหละประเด็นมัน
ครับ
ประเด็นมันคืออาจารย์ปล่อยสามชุด
ครับ
ชุดแรกก็คือเลขของน้องต้า ท่านใดที่มั่นใจเลขน้องต้าเนาะ
ครับ
ก็คือไอ้นี่เป็นงวดที่สามในเลขน้องต้านี่ สองงวดเข้าไปแล้ว งวดที่ 3 ก็คือให้ 468
ครับ
468 นี่ออกลาวไปหมดแล้วเนาะนะครับ ยังเหลืออยู่ 43
ครับ
ทีนี้เลขที่อาจารย์ไปเอาอีกหม่องหนึ่ง อันนี้เฉพาะเลขของอาจารย์ล้ำนะครับ แต่ว่ามันสามหม่อง ก็คือไอ้นี่กกอก ต้นมะกอก กาฝากต้นมะกอกอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ
โอ้ ฮอดเลยพุ้นบ่
แม่น
โอ้ ของแท้เลย
ของแท้ยังว่า
ยอมไปที่เลย
เลขบ่ธรรมดา ไปเอาฮอดเลย
ไปฮอดจังหวัดเลย
548 มื้อวันพุธเลขลาวออก 845 กลับย้อนสอน
ครับ
แล้วก็ 38 กับ 35
อ๋อ
อันนี้ชุดที่สอง
ครับ
ชุดที่สามนี่ เลขที่อาจารย์ปล่อยนะครับ ก็คือฝันว่าน้องต้าขี่มอเตอร์ไซค์มา
ครับ
ทะเบียนรถก็คือ 1171
ครับ
อย่าลืม 77 นำแน่เด้อครับท่านผู้ชม นั่นที่มื้อนั้นก็ลืมเด้
เออ อย่าลืม 77
มันก็มี 1171
อ๋อ
ตัดหรือสิเอาเป็น 117
ครับ
หรือ 717
ถ้าว่าทะเบียนมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ
ทะเบียนมันตัวใหญ่แฮงอาจารย์ว่า
ซ้ำแขนพี่
ซ้ำแขนเหมือนตัวเลข ตัวเลขใหญ่ซ้ำแขน
ซ้ำพี่ป้ายรถ
อวบเลยล่ะ ถ้าผู้สาวอวบๆเลยล่ะ ตัวใหญ่แฮง
อ่ะ เดี๋ยวสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง
นะครับ อันนี้คือรัฐบาลไทย
ครับ
ท่านใดที่มักหม่องใดก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นอยากให้เฮาไปจังหวัดเลย
โอ้ ถ้าไปจังหวัดเลยก็ต้องตัวนี้แม่นบ่ครับ
นี่ 548 นั่นแหละ
อ๋อ 548
อันมันตรงกับเลขฝันผมนำในคนสุรินทร์
บ่
ผมฝันว่าผมถืกรางวัลที่ 4 โอ้ ดีใจจนว่า
โอ้ ครับ เอาแคปด้วย แคปด้วยของจังหวัดเลยนะครับ
ของจังหวัดเลย แล้วก็ความฝัน แล้วก็เลขน้องต้า
ที่ดูอยู่นี้เป็นรัฐบาลไทยนะ
ครับ
เนาะ
แม่น ที่เบิ่งอยู่นี่คือสรุปรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายละ
ครับ
ครับ
ต่อไปหลังจากนี้นะครับ เฮาสิมาเอาเลขรัฐบาลเพื่อนบ้าน
ครับ
มันออกมื้อใดนี่ มื้ออื่น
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 เฮาสิหา
กัน
สิหาทุนไปรัฐบาลไทย
ครับ หาทุนไปรัฐบาลไทยก่อน
แต่ของรัฐบาลไทยนี่ออกลาวตลอดได้หรอ
แม่น เอา ตอนนั้นเฮาก็คือจบกันตรงนี้เนาะ
เอา ครับ เก็บ
ผม เก็บไปก่อน เดี๋ยวให้อาจารย์ลำทำพิธีบัดเทื่อนี้
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีนะครับ ตั้งจิตตั้งใจเด้อ พิมพ์สาธุสาธุ
FC ว่าให้เงียบๆ
คำว่ารอให้เงียบๆ
คนสุรินทร์นะบอกผม
ครับ
ครับ
เงียบๆ เพิ่นว่าสิยินเสียง
ห้ามยินเสียง ห้ามให้ได้ยินเสียง ให้เงียบๆไว้ เอา ผมคือมัดบ่ได้
ตัวนี้
ลมแฮงว่ะ
ลมแฮงแล้วบัดนี้ เมื่อคืนฝนสิตก
ตัวนี้เลขลาว
เดี๋ยวผมขอมัดไว้ก่อน
เลขลาว เลขลาว
จักไผคอมเมนต์มาแหน่ แอดก็บ่ได้อ่านเด้อ
อ่ะ เตรียมเคาะบ่ที่ เอาบ่หันบ่
ผมสิบอกแล้วแม่
บ่
จะลื่นอาจารย์ หัวหลานลื่นคู่
พิมพ์คำว่ารอชมจากที่ไหนบอกกันด้วยนะครับ มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจตัวใดบอกเด้อ
โอ้ย รอ รอ
เอาพอติดเนี่ยนะอาจารย์ มัน
FC ผมอยู่
บ่อยู่ดอกมื้อนี้
ประเทศเขมรก็มีตัว
จุดธูปเอาอาจารย์ เทียนนี่คือสิบ่ไหวแล้วล่ะ
บ่อยู่เลยที่ ของแท้เลยว่ะ ผมว่าสิต่อจุดธูปเลยนี่
ลมมันแฮงครับ
ลมแฮงแฮง คักเลยที่
พุ้นแล้ว ไปพุ้นก่อนแล้วอาจารย์ ไปหม่อง ไปปิดเพิ่นนะ
เด้อ ยังสั่นได้อยู่
โอ้ ทางนี้ไฟทางนี้แฮงกว่า
ได้อยู่ มันสิไหม้หมดบ่
อาจารย์ ตัวนี้ นี่ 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 ทางนี้
รวบธูปเข้าสามอันมันจะสิจุดได้ครับ จะสิแฮง โอ้ รวบเทียน บึ้มเข้าไปเลย
บ่ได้แล้ว สั่นแล้ว
ได้ ได้
เออ
บักยิงตัวนั้นบ่ได้เอามาเนาะ บักยิงสีดำอยู่ไส
ไปสิเคยมี
อาจารย์มีเลย
โอ้ คนเบิ่งหลายแต่ว่าของ
ผมบ่มี
บ่าวเสียงหาน มาตรฐานเลยว่ะ
โอ้ มาตรฐานของมาเสียงคาน
เกือบสิพอชั่วโมงแล้ว
FC
มา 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 คนสุรินทร์ทีวีไปไส FC คนสุรินทร์ทีวีไปไหนหมดเนาะนี่เนาะ ไปซอยเขา
กางเต็นท์
กู้ชีพกู้ภัยกางเต็นท์อยู่พุ้นบ่ ตึกถล่มพุ้นบ่
ไหม้บ่เบิด ไหม้บ่เบิด
ใจเย็นก็ได้ดอก
ใจเย็นๆครับ
เฮงๆ
บ่ตกแล้วล่ะฝน
เด้อ
บ่ฟ้าว มื้อนี้บ่ฟ้าวครับ
ไปคือสั่นเถอะมื้อนี้
สิออกติ
บ่เคยสั่นปานจักเทื่อ คือสั่นว่าไปที่
จักแล้ว
อยู่ซื่อก็สั่นมื้อนี้
มันอยากถอน แดดลมลมตก
เอ้า นั่นลมมา นั่น นั่น นั่น
เอ้า
บ่
น้ำคือลม
น้ำลมเองเลยประเทศ
เอ้า
โอ้ บ่ น้ำจะได้สิลมได้
ลมปึ้งเลย
ลมมันแฮงเนาะ เหล้าก็ยังหูเบิดมื้อนั้น มันไหม้เบิดเบิดบ่
สาธุ สาธุ
คุณอะไรเนาะ ภาษาอังกฤษ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ เสียงดังอีหลีเลยมื้อนี้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังรัตนานัง พุทธัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก ธัมมังรัตนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก สังฆังรัตนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ทุกๆ ชาติเทอญ สาธุ สาธุ เมียเขียนมาให้ เดี๋ยวแห้ง
โอ้ คาถา ใส่คาถาเมีย
ครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง โอ้ย อย่าลองเด้ออาจารย์ เสียเงินเด้
ครับ
เอาจริงเลย
เอาจริงเลย
เอาจริง เอาจริง
พี่น้องเฮาเบิ่งนี่เอาเงินได้ซื้อ
เออ ลองมาคาถาเมียสิดอก
อ๋อ คุณสาคร สวัสดีครับ คุณบัวไลเนาะ สวัสดีครับ
เอาไปเที่ยวเลย คาถาผมได้นับเด้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73
72
3
72
70 71 72
7
73
71
อาจารย์สร้างหมู่ 72
72 บ่
แม่น ก็ประมาณ 72 71 73
มาแล้ว
มาแล้วบ่
เลขอยู่แล้ว
เลขอยู่แล้ว
แล้ว ตัวนี้อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ท้ายรถนั่นล่ะ
ตัวใดครับ
ตัวอยู่ท้ายรถนั่นล่ะ
เลขอยู่ท้ายรถ
อ๋อ
ดากรถนั่นล่ะ
เลขรัฐบาลไทยแม่นบ่ครับ
มันเลขลาวครับ
เลขลาว
เลขลาว เลขไทย รู้จักแต่ว่าลาวลาวล่ะ
โอ้ แต่ว่าลาวลาว
ลาวลาว
นี่ติ
ตัวใดเนาะ
นี่
อันนี้คือเลขอะไร
เลขยาวาส
อีกสองตัวครับ
เลขว่า
เลขสองตัว
ให้สองตัวได้ไหม
เขียนทำไมบ่ได้บ่
ให้สองตัว ให้สองตัว
เขียนไว้ก่อน เขียนที่นี่ก่อน
สามตัวมันให้ไปแล้ว สามสี่ตัวนะ ยังสองตัวติ ลูบหลังให้ผมแน่นี่
อ่ะ หลัง ว่าจังไง
มันสำคัญไหม มันหนาวแฮง
หนาว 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 เดี๋ยวให้บักสำคัญลูบหลังก่อน ได้ลำ ได้สวยบ่อยู่ สาธุ สาธุ สาธุ
72 นะครับ
72 ครับ
ครับ 72
สองตัว 72
ครับ 2
เลขลาวครับ
เลขลาว 72
72 ตัวเดียวกันกับที่นับเลย
มีสั่นบนตัวเดียวก็ไปไหม
72 ถืกเลขนับพอดี
หืม
72 ก็ถืกเลขนับพอดี
เลขนับพอดี 72
แม่น
72 เลยสองตัว
72
ยังสั่นอยู่ตัวเนี้ย
ลูกอีกนะ อย่าคาดหนาวแฮง
ตาเอ้ย รัฐบาลไทยนี่เน้นตัวใดเนาะตา
เออ ขอรัฐบาลไทยนำแน่
เน้นๆ ให้แน่นี่
ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรก
ฮะ
ตัวแรก
ตัวแรกครับ ตัวแรก
ตัวแรกไอ้ 468 นี่บ่
ครับ ครับ ครับ
อยู่แม่นบ่
อยู่ครับ อยู่ อยู่
อยู่ ตัวแรกคือ 468
แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกนี่ที่มันเป็นเลขหยัง
รัฐบาลไทย
ผมว่าเลขลาว
เลขลาวบ่ที่
ลาวไทยอะ แต่ว่า มีแต่หัวยำๆ นะ แต่ว่ามันหนาวแฮง
หนาวแฮง ขอให้มาอีกเด้อตาเด้อ
หยาดน้ำ ว่า
หยาดน้ำ
เออ กินน้ำเด้อตาเอ้ย กินข้าว
เอาตัวนั้นเลยเป็นนะ ไหนละ 72
เปิดโลกก็ยายสวยไว้อีหลีว่ะ
หึ
คาถาเปิดโลกอีหลีว่ะ
เปิดโลกอีหลี เอาตัวนั้นเลย
กินน้ำเด้อตาเอ้ย
มันจังสิบ่
สาธุ สาธุ
เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
72 ตัวเดียวอีกเนาะ
72
โอ้ มันบ่ได้อีก
อาจารย์สั่นเลยพี่น้อง
น้ำเดือดเลยว่ะ
ให้ 72 ตัวเดียว
72 ตัวเดียว ถืกเลขนับพอดี
ถืกเลขนับพอดี
มื้อนี้บ่ต้อง ประมาณบ่
72 กับ
ว่าที่
หึ
ประมาณบ่
ประมาณแล้ว ผมว่าไล่ตั้งแต่ 70 เลยนะ
อยู่ดากรถแล้วก็มา 72 ตัวเดียว
1171 เนาะ
อยู่ดากรถแล้วก็ 72
บ่
72
72 ตัวเดียว
72
เพิ่นให้ 72 ตัวเดียวเพิ่นว่า
แต่ว่าเลขก่อนหน้านี้คืออยู่ดากรถ
อยู่ดากรถ
อยู่ดากรถ
ดากรถก็แม่นตัวนี้
117 เหลือ 72
ก็จะมีเลขนับด้วยนะครับ
จะมีเลขนับนำไหม
เลขนับในตัวใด
ผมไล่ตั้งแต่ 70 71 72 ลงที่ 72 ผมได้ยิน แต่น่าจะเป็น 71
แม่น ข้อยได้ยิน 71
เพราะว่าอาจารย์ได้ยินอาจารย์ 71 แม่นบ่
เออ
ครับ
อาจารย์บอกให้หยุด 71 แต่ว่าผมนับล่วงมาฮอด 72
แม่น
แม่นน่ะ จังซี่เนาะ
อาจารย์เลยก็เลยบอกว่า 72
แต่ผมว่า ผมไล่ลงมาแต้มหนึ่ง
ครับ
คือไล่ตั้งแต่ 70 71 72 อย่างงวดที่แล้ว
ให้เฮงปังๆ เด้อลูกเอ้ย พอสิได้ซื้อบ้านซื้อหยังให้ อย่าไปอยู่บ้านเด้อ ตรงๆ เลย สาธุ สาธุ
นั่นเงินเสียแล้ว
เงินก็ลอยไป
โอ้ เอามาให้ผมก็ได้ อ่ะ อาจารย์เอาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่
นี่เลยครับ ทั้งเลขนับพร้อมครับ หนาวยังได้เซาเลย
หนาวบ่ทันได้เซาเลย ปกติ
หนาว
อาจารย์สิบ่ออกอาการแนวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ มัน
ไอจีบอกว่าเอาทั้ง 71 72 เอานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ สำหรับเพื่อนบ้านมื้ออื่น
ครับ
นะครับ
มาเพิ่มเติมแต่ 72 มันบ่
แม่น อาจารย์ลำนะครับ สื่อกับวิญญาณของน้องตา น้องตาบอกว่าสามโตนี่ให้ตัดเอาในเลขสี่โต
ครับ
ท้ายรถ เลขสี่โตนี่ก็คือ 1171
ครับ
นะครับ แล้วก็มื้อนี้น้องตาบอกว่าเลขสองโตให้ 72 นะครับ สำคัญตรงที่เลขแอดนับนะครับ แอดสิไล่ตั้งแต่ 70 71 72
ครับ
แต่ว่าแอดได้ยินนี่คือ 71 แท้ละ
71 ครับ
ครับ ก็เลยมาจอดอยู่ที่ 72
ครับ
ครับ
กับงวดที่เมื่อวันพุธเนาะนะครับ ก็คือนับได้ 86 87 88
แม่น
ปรากฏว่าเลขนับนี่มันออก 68
แม่น
และออกตัวกลับ ฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าถิ่ม
ครับ
เพราะว่าเลขนับ งวดที่แล้วเลขของน้องตาบ่เข้าเด้
ครับเข้าเลขนับ
แม่นบ่ มาเข้าเลขนับ
เข้าเลขนับ
ครับ
ก็ถือว่ามันเป็นเลขชุดของน้องตานั่นแหละ
ครับ
เพราะว่ามันเกิดจากพิธีกรรมนะครับ ซื่อน้องตาเนาะ นะครับ อ่ะ นะครับ นี่ก็เป็น
บางทีก็อย่าหลงบอกเพิ่นว่า 77 เด้อ
77 นำเด้อครับท่านผู้ชม
เป็นตัวแทน เป็นตัวแทน
โอน
เป็นตัวแทน 11
<laughs> นะครับ อาจสิมานะครับ
ยายสวย เลขยายสวยตัวใด เอาบอกเอฟซีผมแน่
ว้าย ข่อยลืมหมดละ
อ้าว
โอ้ ความจำบ่ดีว่ะยายสวย
ลืมหมดละ
ลืมหมดแล้วว่าซ่าน เลขยายสวยนะครับท่านผู้ชม เลขลาวเพิ่น นี่ให้สี่โตเลย 6929
6929
ตัวนี้แคปไว้นะ เมื่อกี้ลืมเว้าได้เนาะ
แม่น
บาวสิงคาน 6929 นะครับท่านผู้ชมเนาะ ไอ้นี่เป็นสูตรของยายสวย
เย็นเบิดโตนี่แม่
เย็นเบิดโต โอ้ คาถานี่ดีแฮงเนาะ
โอ้
คาถานี่ดีแฮง เย็นเบิดโตเลย
ก็ได้มามื้อนี้ก็เอามามื้อนี้เลย
ครับ สวดทันทีเลย
โอ้ คาถาของเมียดีตัวนี้ เชื่อเมียแล้วได้ดีสู่คนได้เพิ่นว่า
929 เลขลาวนะคะ เลขลาว
จำไว้เด้อ ผู้ชายเฮา อย่าเกินเมียเด้อ
เกินเมีย เชื่อเมียได้ดีเบิด
เชื่อเมียได้ดีหมด
คนนี้ดีตัวนี้เนาะ
โอ้ ครับ
จำไว้เด้อ เชื่อเมียได้ดีหมด
เปิดโลกเพิ่นว่า
เอาของยายสวย เดี๋ยวเอามาให้ผมเบิ่งนำแหน่ ของยายสวย นี่บ่
แม่นนี่ยังนี่
นี่บ่
69
นั่นแหละเลขลาว
ยายสวย
ขอปากกาแน่
มาบอกเพิ่ม
ฮะ
ค่ะ
เอา ยายสวยสิเพิ่ม
เฮ็ดหยัง ยายสวยสิเฮ็ดหยัง
เพิ่มเติมติ
นี่ก็บ่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมเนาะ
ธรรมดาติ
เอาอยู่เลยได้ผัวเป็นหยังมาเนี่ย
ปึ๊บ
ตัวใดเนาะอันนี้เนาะ
ตัวใดเนาะยายสวย
สิเน้นให้บ่เนาะ สิเขียนเพิ่มหรือว่าสิเน้นให้
เติม 8
โอ้ เพิ่นให้สามตัวเลย
โอ้ ให้สามตัวเลย
ตัวเลย เติม 8 ให้ตัวหนึ่ง
เติม 8 ให้ตัวหนึ่ง เอา
เติม 8 ให้ตัวหนึ่งครับ
8 ตัวหนึ่ง
ยายสวยเติม 8 ให้ตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ยายสวยเติม 8 ให้แล้วเด้อ โอ้ เดี๋ยวคอยเบิ่งเด้อ เอา ให้สักฝุ่นก่อน
เลขมื้อนี้น้องตาบอกว่าเลขสามตัวนี่ให้ตัดเอาในเลขทะเบียนรถที่เพิ่นฝัน
ครับ
1171
ครับ
แล้วก็สองตัวน้องตาให้ 72
ครับ
ยายสวยก็เลยมาเพิ่มที่ 8 มาอีก เป็นเลขสามตัว 728 ว่าซั่น
728
เลขนับผมนี่ 70 71 72
ครับ ครับ
แต่ว่าผมลงที่ 72 ได้ยินอาจารย์บอก แต่ว่ามันน่าจะอยู่ระหว่างนี้บ่ เพราะว่าผมนับเลขเร็วเนาะ
ครับ ครับ
ระหว่าง 70 71 72 เอาสามตัวนี่ท่านผู้ชมมักตัวใดก็ว่าตัวนั้นเนาะ
ไปครับ
อาจารย์เอาให้อวยพรเอฟซีให้มันๆ นะครับ
มันโชคมันหมาน
โชคมันหมาน ร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อ
ครับ
มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับเด้อ
ครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ
ปังๆ นะครับ
ครับผม
โอ้